ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ ล่าสุดนะครับทหารไทยนะครับได้ทำการล้อมรั้ว ตลาดอานแซะของ กัมพูชานะก็คืออยู่ในช่องอานมานั่นแหละ ลงมาทางด้านแนวลุ่มลงมาข้างล่างก็คือเป็นตลาด ไออานแซะนะครับ แต่ถ้าเราดูจากภาพนี้เราก็จะยังไม่รู้พิกัดที่แน่นอนนะว่าล้อมรั้วอยู่ตรงไหนแต่เป็นที่ทราบกันว่าก็ล้อมรั้วตรงตลาดที่เขามาขายของนั่นแหละตรงตัวตลาดนะก็ มีการใช้รั้วลวดหนามล้อมไว้แล้วก็มีการมาเคลียร์ทุ่นระเบิด นะครับลักษณะนั้น ก็มีการนำรถนะครับรถไถรถอะไรก็แล้วแต่นะมาเคลียร์ทุ่นระเบิดก็เลยทำให้เกิด เหมือนทหารเขมรออกมาดูนะชาวบ้านเขมรทหารเขมรออกมาดูแล้วก็ออกมา ร้องตะโกนใส่กันนะครับแต่ทหารเขมรก็ไม่กล้าใช้อาวุธนะ ทหารเขมรก็ไม่กล้าใช้อาวุธแต่อย่างใดลักษณะนั้นแต่ก็มีการเหมือนถกเถียงกันนะครับร้องตะโกนใส่กันนะระหว่าง ทหารไทยที่กำลังวางลวดหนามแล้วก็ กำลังเคลียร์พื้นที่นะ ไถ นะครับไถดูทุ่นระเบิดด้วยกลัวทหารเขมรจะระเบิดมาฝังแล้วก็ ไถทำเป็นแนวปฏิบัติการ ตรงบริเวณตลาดอานแซะนั่นเองอันนี้นะครับก็คือ เกิดมีปากเสียงกันไม่พอใจกันก็มีกับทหารเขมรนะครับก็นี่แหละ ก็ล่าสุดก็เลยทำให้เขมรออกมา ประกาศ ออกมาเสนอข่าวโดยนางมาลีหัวหน้าไม่ใช่นะครับ นางมาลี นะนางมาลีเนี่ยนางมาลีที่เป็นโฆษก ของ นางมาลีโสเจียตานะ พลโทนะ มียศเป็นระดับนายพลนะ พลโทหญิงมาลีนะครับ โสเจียตานะอันนี้นะก็ออกมาแถลงอ้างบอกว่า กองทัพไทยเนี่ยขนอาวุธยุทโธปกรณ์ เตรียมที่จะบุกช่องอานม้าตอน 11 โมงว่างั้น <laughs> บอกก็คือมาใส่ไฟเลยแล้วก็มาอ้างบอกไทยเนี่ย เตรียมบุกแล้วเตรียมบุกช่องอานม้าว่างั้นนะครับ ทั้งที่จริงแล้วก็มีการเตรียมอาวุธเตรียมอะไรนั่นแหละนะก็ออกมาเตรียมอาวุธเตรียมอะไร แล้วก็ขน เครื่องจักรนะครับเข้ามาในพื้นที่ ตลาดตรงอานเซะแล้วก็ไถ นะครับ เคลียร์พื้นที่ทำลายทุ่นระเบิดก็มีนะครับลักษณะนั้นแล้วก็ ชาวบ้านก็ออกมาโดยส่วนใหญ่จะเป็นทหารชาวบ้านน่าจะหนีไปหมดแล้วล่ะ ที่เหลืออยู่คงเป็นทหารนั่นแหละใส่กางเกงขาสั้นบ้างใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อบ้างก็ออกมาแต่เป็นทหารนะ ก็ออกมาโวยวายบ้างก็มีนะครับลักษณะนั้น ก็แจ้งเนี่ยแหละก็คือบอกว่าไทยจะบุกแล้วไทยจะบุกช่องอานม้าอะไรประมาณนะ ลักษณะนั้นแต่ที่จริงเราไม่ได้บุกนะเราก็เอาทหารมาตรึงไว้ สร้างแนวปฏิบัติการแล้วก็ตรึงไว้ ตรงบริเวณตลาดอานแซะตรงนั้นนะครับเรียกว่าตลาดอานแซะตรงนั้นนะครับแล้วก็มาตรึงไว้ตรึงแนวไว้นะครับ ลักษณะบางลวดหนามนั่นเอง ทำให้กัมพูชาก็ตื่นตัวนะครับกัมพูชาก็ตื่นตัวทำไงล่ะ กัมพูชาก็เรียบเลยครับ ขนเหมือนกันกัมพูชาก็ขนเหมือนกันนะนำรถขนอาวุธมาประจำเหมือนกันนะครับเตรียมเหมือนกันกัมพูชาก็เตรียมนะยังไม่เข็ดนะครับ ยังไม่เข็ดนะกัมพูชาแต่กล้าไหมก็คงไม่กล้าแหละครับแต่ไม่เข็ด ก็มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์เหมือนกันนะครับกัมพูชานะไม่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็ขนเข้ามาแทรกซึมเข้ามาเรื่อยนะ ในจุดต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆทยอยขนขึ้นมา หรือแม้แต่บางฐานมันก็ทำเป็นฐานคอนกรีตนะ ทำเป็นฐานมาตรฐานเลยถัดไปจากไทยเนี่ย มันทำเป็นฐานคอนกรีตไว้เลยนะ ลักษณะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เผลอๆก็เอาโดรนมาบิน เอาโดรนมาบินดูพฤติกรรมทหารไทยอะไรประมาณนี้ลักษณะมันก็จะเอาโดรนมาบินด้วยนะ ลักษณะนี้อันนี้ก็นี่แหละก็คือ หลังจากที่ไอ้พลโทหญิงเนี่ยอีนางเนี้ยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเมียน้อยฮุนเซนหรือเปล่านะแต่ว่ามันน่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะแต่ภาพมัน จะเป็นภาพหลามากับ อยู่กับฮุนเซนไม่รู้ว่าเป็นภาพ AI หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนั้นนะอันนี้ก็ ก็นี่แหละ ถูกอะไรครับถูกไอ้ FC คนไทยนะเล่นซะสะบักสะบอมเหมือนกัน <laughs> ตกแต่งภาพอะไรโน่นนี่นั่นนะครับลักษณะนั้น แล้วก็นี่แหละก็คือบอก ไอ้พลโทหญิงมาลีนี่แหละไอ้โสตายโสไม่ใช่โสตายนะโสเจียนนี่แหละ โสเจียตานี่แหละแถลงนะครับออกมาบอกว่า ไทยเนี่ยจะ ละเมิดช่องอานม้าก็ล่าสุดนะ ล่าสุดกองทัพบกก็ออกมายืนยันบอกว่าช่องอานม้าเนี่ยมันอยู่ในเขตอธิปไตยไทยว่าอย่างนั้นนะไอ้ตลาดอะไรต่างๆน่ะไอ้เขมรมันลุกเข้ามานานแล้วนะเอาคนเข้ามาอยู่บ้างเอาทหารเข้ามาอยู่บ้างครอบครัวทหารเข้ามาอยู่ นะครับเอาคนเข้ามาอยู่มันลุกล้ำ เราไล่ไปหลายรอบแล้วตอนนั้นก็อ้างอะไร MOU 43 อะไรอย่างเงี้ยก็ลุกล้ำ MOU ก็มีว่างั้นไทยก็พยายามผลักดันบอกไปหลายรอบเป็นร้อยๆรอบอะบอกจนหูจะแตกปากจะฉีกมันก็ไม่ออก เพราะนั้นโอกาสเนี้ยที่โอกาส <laughs> ที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละวันที่28ที่เรายึดได้เนี่ยก็เลยถือโอกาสนี้ไล่มันหนีซะ <laughs> ว่างั้นก็ถือโอกาสนี้ เคลียร์พื้นที่ใหม่นั่นเองตอนนั้นก็ไล่มันไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ ใช้ F16 ไล่แล้วมันก็ไปแล้ว ใช้ปากมันไม่เอามันไม่ไปต้องใช้ A16 ไล่มันพวกเขมรนะครับมันก็ไปสิมันก็ไม่อยู่ใช่ไหมล่ะครับ ใช้ A16 ไล่ก็ไปเลยนะครับ เพราะนั้นก็ไทยก็ไปเคลียร์พื้นที่พูดง่ายๆนะ ก็ไปเคลียร์พื้นที่ไปเคลียร์ระเบิด ไปเคลียร์ทุ่นระเบิด เอาทหารไปตรึงกำลังไว้ อันนี้ก็คือการปฏิบัติงานของไทยไม่ได้บุกหรอก มันเป็นของไทยมานานแล้วล่ะว่างั้นนะมันเป็นอธิปไตยของไทยนี่แหละก็ โฆษกทัพบกยืนยันช่องอานม้าอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย นะแล้วก็บอกว่าไอ้ข้อครหาไทยส่งกำลังติดอาวุธไปเข้าพื้นที่อานแซะเนี่ย ย้ำเลยนะมันเป็นผลปฏิบัติจากการสามารถยึดคุมพื้นที่ได้ก่อนเรายึดคุมพื้นที่ได้จะปล่อยให้เขมรไปยังไง เมื่อเรายึดได้แล้วเราก็ไปดำเนินการควบคุมพื้นที่อย่างนั้นก็ไปจัดระเบียบนะเสริมความมั่นคงว่างั้นนะก่อนนั่นแหละก็พร้อมเก็บกู้ระเบิดเคลียร์ทุ่นระเบิด ควบคุมพื้นที่เพื่อปกป้องอธิปไตยลักษณะนั้นก็เขมรก็ไม่พอใจสิแล้วก็เขมรเห็นไทยบุกเข้ามายึดได้แล้วไงเมื่อก่อนเขมรยึดอยู่ไง แล้วแถวนั้นก็เป็นบ้านพวกเขมรเต็มเลย สุดท้ายตอนนี้ไทยยึดได้เรียบร้อยแล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่นะปกป้องอธิปไตยไทย ลักษณะนั้นนะอันนี้ก็นี่แหละ ก็มาตอบโต้กัน ออกมาแก้ข่าวกันนะครับก็ ขอแจ้งเลยนะว่าพื้นที่ดังกล่าวคือบริเวณช่องอานม้านั่นแหละในส่วนที่เป็นอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย แต่ที่ผ่านมาน่ะฝ่ายเขมรกัมพูชาเป็นคนลุกล้ำดินแดนไทย ภายใต้อธิปไตยไทยเนี่ยโดยฝ่ายไทยก็ เคยประท้วงไปหลายครั้งแล้วแต่กัมพูชาก็ไม่ยอมแก้ไขนั่นเองลักษณะนั้นเนี่ยครับก็ นี่แหละโดยก็ล่าสุดก็ไทยก็ใช้เครื่องจักรใช้เครื่องจักรกลเข้าไปเก็บกู้ระเบิดนะครับใช้เครื่องจักรกลไปเคลียร์ทุ่นระเบิดนั่นเองที่กัมพูชา อาจแอบวางไว้หรือตกค้างในพื้นที่ แล้วก็จะได้นำกำลังไปวางต่อไปนั่นเองเมื่อเคลียร์เสร็จแล้วก็กำลังไปลงลักษณะนะครับ ตามแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทยก็คือเคลียร์ตรงแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทย นั่นเองลักษณะนั้นนะอันนี้ก็ ล่าสุดนะครับหลังจากที่ข่าวนี้มันออกมานะก็กระจายออกมาว่าไทยจะไปโจมตีโน่นนี่นั่นนำกองกำลังเข้าอานม้า ไทยมาบุกยึดอานม้าไปเรียบร้อยอย่างเงี้ย ทั้งที่ว่าทูตก็มาดูแล้วแต่ไทยทำไมมายึดมาวางลวดหนามเอารถแทรกเตอร์มาไถ ก็ล่าสุดก็ แม่ทัพภาคที่2ก็ยืนยันบอกไทยยึดช่องอานม้าแล้วก็มายืนยันอีกนะ ก่อนที่จะมามีมติหยุดยิงโน่นว่าอย่างนั้นนะก่อนมีมติหยุดยิงก็ไทยก็ยึดอานม้าไว้ได้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่การละเมิดแต่อย่างใดว่าอย่างนั้น ตอบโต้คำแถลงของโฆษก ของอีนางโฆษกนั่นแหละ ลักษณะนั้นนะอันนี้ก็ แต่ล่าสุดนะครับ สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชา Fresh News อะไร Fresh News ก็รายงานอ้างว่าไทยจะบุกอะไรครับบุกลอบสังหารฮุนเซนว่างั้นบอกว่าไทยก็จะไปบุกลอบสังหารฮุนเซนโดยใช้อะไรครับ โดยใช้เครื่องบินเบานี่แหละ AT6 TH นี่แหละจะมาโจมตีด้วยอาวุธที่ติดตั้งระบบนำวิถีด้วย GPS ว่างั้นนะบอกว่าไทยเนี่ยจะมาเพราะว่ามันมีข่าวว่า ไทยจะใช้เนี่ย เครื่องบินโจมตีเบาเนี่ยเป็นตัวลาดตระเวนนะลาดตระเวนบริเวณชายแดนแทน F-16 ตอนนี้ ไทยจะ นำเครื่องบินนี้ก็จะวันที่6ที่7นี่ก็จะเริ่มแล้วนะ วันที่7นะก็จะเริ่มนำเครื่องบินนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พอไทยนำเครื่องบินนี้มาลาดตระเวนเขมรก็ใส่ไฟสิว่าเอ้ยมันจะเอามายิงฮุนเซน <laughs> งั้นนะ บอกจะมายิงฮุนเซน ลักษณะนั้นฮุนเซนมันอยู่ตรงนี้ไหมล่ะอย่าให้มันมานั่งบัญชาการอยู่ชายแดนอย่างเจ๊งนะ ถ้ามันมานั่งอยู่แถวนี้ผมว่าไม่เหลือหรอกครับ ไม่เหลือแล้วล่ะนะถ้ามันมานั่งแถวนี้แต่มันไม่ได้มานั่งแถวนี้ มันไปนั่งอยู่ในโน่นในพนมเปญโน่นนะครับลักษณะนั้น เพราะนั้นนะเราเอามาบินเคลียร์พื้นที่เอามาลาดตระเวนบริเวณชายแดนนะครับตรงนี้นะ เขมรก็ออกมารายงานนะออกมาอ้างออกมาโจมตีแหละโจมตีการคำแล้วก็ใส่ร้ายว่าจะมายิงหัวฮุนเซนแหละพูดง่ายๆนะ ก็บอกว่าเนี่ยมันมีข่าวจากแหล่งข่าวนะเจ้าหน้าที่ระดับสูงน่าเชื่อถือว่างั้นนะ ไอ้เจ้าหน้าที่เขมรระดับสูงระดับไหนมันน่าเชื่อถือเลยครับ ข่าวเขมรนี่มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะ มันเชื่อไม่ได้นะครับข่าวเขมรนะแต่อย่างเงี้ยมันก็ยังบิดเบือนแล้ว <laughs> นะมันยังบิดเบือนแล้วบอกว่าเนี่ย บอกระดับ สูงที่น่าเชื่อถือแห่งหนึ่งนะครับ บอกว่ารายงานว่าว่างั้นประเทศไทยกำลังวางแผนลอบสังหารฮุนเซนว่างั้นนะ <laughs> บอกว่าประเทศไทยกำลังลอบสังหารฮุนเซนประธานวุฒิและฮุนมาเน็ตว่างั้นโดยใช้เครื่องบินโจมตีเบา AT6TH นี่แหละติดตั้ง ระเบิดนำวิถีด้วยระบบ GPS ว่างั้นนะก็ ถ้ามันมาอยู่แถวนี้ก็ไม่แน่นะ ลักษณะนั้นนะ ก็มีการออกมาแถลงนะครับลักษณะนั้น ก็นี่แหละก็ ในส่วนของชาวกัมพูชาก็โวยวายนะครับเรื่องที่ว่าทหารไทยยึดช่องอานม้าก็ล้อมรั้วก็มีการเถียงกัน นะครับว่าบอกว่าอ้างรุกอธิปไตยของกัมพูชานี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มัน เกี่ยวพันกันนั่นเองลักษณะนั้นนะก็จะมีภาพมีอะไรมีคลิปอะไรขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับบอกว่า อันนี้นะก็คือในส่วนของตลาดชุมชนนะครับ ที่ทหารเขมรเข้ามายึดทั้งนี้พื้นที่ดังกล่าวของกองทัพไทยยืนยันว่าเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยนะ แต่เขมรมายึดโดยเอาคนเข้ามาสร้างตลาดและมาสร้างชุมชน ทางกองทัพได้ยื่นหนังสือประท้วงไปหลายครั้งแต่กัมพูชาเพิกเฉยเพราะนั้นหลังจากที่เราลุกโจมตียึดพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วยึดพื้นที่คืนมาจากกัมพูชาแล้ว เราก็เลยรื้อสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกนั่นเองก็ไทยก็ไปรื้อสิ่งปลูกสร้างออกนะ แล้วก็ล้อมรั้วหนามอย่างชัดเจนอันนี้นะครับลักษณะนั้นอันนี้นะ เพราะนั้นพวกที่ยึดตรงนั้นมันยังไม่ได้ออกใบโฉนดหรอกเพราะงั้นนะครับก็ถูก ยึดพื้นที่ออกไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์ออกไปนั่นเองนะครับ ลักษณะนั้นก็นี่แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็นะ เรื่องราวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง tana on tour ครับขอบคุณมากครับ